สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรียนศิลปะกับครูนนทกร วันนี้เรียนในเรื่องพื้นผิวในงานปั้น เนื้อหาจะอยู่ในหนังสือทัศนศิลป์ในหน้าที่ สิบแปด ครับ นอกจากงานวาดแล้ว งานปั้นที่มีมิติ สามารถสัมผัสและรับรู้ได้ด้วยการมองเห็นและการสัมผัส ไม่ว่างานปั้นนั้นจะเป็นนูนต่ำ นูนสูง หรือลอยตัว ก็สามารถแสดงพื้นผิวได้ด้วยการแปะ การกด หรือขูดขีด เพื่อให้มีลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกัน งานปั้นหรือประติมากรรม สามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง ประติมากรรมนูนต่ำ สอง ประติมากรรมนูนสูง สาม ประติมากรรมลอยตัว พื้นผิวในงานปั้นทำได้โดยการใช้เครื่องมือต่างๆ ทั้งที่มีขายหรือเครื่องมือที่ประยุกต์ขึ้นเอง เช่น ดินสอ ไม้บรรทัด เครื่องมือปั้น หนึ่ง เครื่องมือปั้นหัวลวด ใช้ขูดขีดปาดดิน หรือปรับพื้นผิวให้เรียบ สอง ไม้พาย ใช้กด ปาด เกลี่ย เพื่อตกแต่งรายละเอียดของงาน เครื่องมือประยุกต์ หนึ่ง ดินสอ ใช้สำหรับขูดขีดกำหนดรูปร่าง สอง ไม้บรรทัด ใช้กด เกลี่ย ตัดดิน สาม ไม้ไอติม ใช้ปาดเกลี่ยเพื่อตกแต่ง สี่ ตะเกียบ ใช้กดหรือขูดขีด ห้า ไม้จิ้มฟัน ใช้ขีดให้เป็นลวดลาย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงานปั้นประเภทต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้น ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจงานปั้นกันมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ครูยังไม่มีงานให้นักเรียนปฏิบัติ แต่ให้นักเรียนทำงานเก่าที่ยังไม่เสร็จนะครับ งานชิ้นที่หนึ่งวาดภาพทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม งานชิ้นที่สองวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึก งานชิ้นที่สามวาดภาพสิ่งต่างๆรอบตัว งานชิ้นที่สี่วาดเส้นให้สนุก หากนักเรียนคนไหนยังปฏิบัติงานไม่ครบนะครับ ปฏิบัติงานให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ